ไปต่อดีกว่ากับเฮฮาหน้ากองวันนี้พัดโตของเราค่ะจะพาไปบุกเบื้องหลังรายการสุดมันทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ของเรานะคะกับรายการช่วยฉันที Do Me a Fevor ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพระตกเฮฮาหน้ากองวันนี้มาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะสงบนะฮะแน่นอนครับผมยามสงบแบบนี้อีกแป๊บหนึ่งเนี่ยจะต้องเกิดความโกลาหลขึ้นอย่างแน่นอน <laughs> มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับผม
ลุกขึ้นยืนตามสบายครับผมสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณมากครับพี่ตักมายุลา
ทีมงานฮะ อ้าวใครเนี่ย ตั๊กบริบูรณ์ครับผมเออ
ขอบคุณมากที่ฟังไว้คุณตั๊กบริบูรณ์สวัสดีครับผม
ตั๊กบริบูรณ์เองครับผม
ครับผมยังคงเป็นพิธีกรของช่วยฉันที
นะครับ ดีใจมากนะฮะที่ได้
Do Me a Fevor เหมือนเดิม
ยังคงเป็นพิธีกรรายการนี้เหมือนเดิมจะบ้าเลยครับผม เสาหลักของ
อ๋อ
วงการบันเทิงเลยฮะผมคือแม่เหล็กของรายการนี้ฮะ
เท่านั้น ตัวดึงดูด
แม่เหล็กครับผมดึงดูดเพราะว่า
อ่าฮะ
สองปีแล้วนะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรตติ้งก็ยังดีวันดีคืนอยู่
อ่า
แล้วก็ยังเข้มข้น
ฮะ
ทุกวินาที
จริงเหรอ
ดูแล้วสนุกสุดๆครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมต้องเปลี่ยนรูปแบบรายการนะพี่เปลี่ยนรูปแบบรายการด้วย
อะไรฮะ ให้มันสั้นลงฮะ อัดแน่นความมันให้มัน
อ่า ส
เฮ้ยเดี๋ยว
วัสดีครับผม
ใครเนี่ย
พี่นี่แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยนะครับผม
heavy heavy
อ๋อ
เห็นกล้องไม่ได้เนี่ย
ต้องเข้าหา
อยากจะดังมากเลยหรือไงฮะ มาทำไมวะเนี่ย คุยเรื่องงานกันอยู่เออให้มัน
เดี๋ยวแล้วดูเชือกผูกผมเขา
ได้รู้เรื่องรู้ราวกันหน่อยฮะ
เชือกฟาง
โอ้โหคุณจริงใจหรือเปล่าเนี่ย เวลายังยังเดินต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะหามาป่ะฮะ นะครับผม
อ่ะแล้วเกมมันจะเปลี่ยนไปไหมครับพี่
เปลี่ยนสิครับผม
มันสั้นลงอ่ะเกมมันสั้นลง
เหลือเพียงแค่สามเกมเท่านั้นต้องขอฝากกันด้วย
ผู้เข้าแข่งขันก็มีแค่คนเดียววันนี้
อ่าใช่ฮะ
ผมอยากเห็นหน้าผู้เข้าแข่งขันที่จะมาปะทะคารมกับพี่
อ๋อเหรอฮะวันนี้นี่ครับ
ครับผม โว้ย
มาทำกันเนี่ย มาแล้วฮะ acting คุณนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
ดีไหมดีไหมดีไหม
แหมเดินผ่านนี่แป๊บเห็น โอ้โห
เออโอ้ยตกใจตกใจคุณ
เจอตัวแทนตั๊กบริบูรณ์แล้วนะ
ครับผมคนไหน
อันนี้นี่นี่นี่ไงฮะ แขกรับเชิญในวันนี้
แนะนำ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 คุณโจโซคู
คุณโจ๊กโซคูครับผม
รายการอะไรก็ไม่รู้นี่ติดกล้องด้วยเนี่ย
ติดกล้องไงติดกล้องไง
เออ
แล้วพิธีกรก็ยืนคุยอะไรกัน
หายไงการหายไง ไม่ต้องมาทราบกติกา ฟังพี่พูดอย่างเดียว โจ๊กง่ายๆ
อันนั้น
ตามมีตามเกิด
นั่นแหละปัญหา
รายการดีว่ะ
ตามมีตามเกิด ในปากรับนะครับหนึ่งสองสาม
เกมนี้มันยากตรงที่เราต้องดีด
ถูกต้องฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณเอาเข้าไปนี่มันจะไม่ยากเลยครับคุณโจ๊กครับ
ใช่
ลองหน่อยไหมครับคุณตาครับนี่คือลูกที่คุณตกแล้วคุณมาวางนะฮะ
ใช่ นี่ไงคุณนี่สุดยอด เฮ้ย ทีมงานฝากเคลียร์นะ นักข่าวคนนี้เนี่ย
อย่าใครอย่าใครดิ ถามคนนี้คุณโจ๊กครับเป็นไงเกมโดนไปสองแล้ว
ครับ
ลำบากใจไหม เอาเอาใครเว้นมาเอาใครเว้นมาใครเว้นมา
มันก็ไม่ได้ยากมาก
เอาไม่ยากมาก
แต่ว่ามันก็เกี่ยวกับดวงด้วย
อ่าอ่าฮะจะให้มาอีกเข็ดไหมฮะ
ไม่เข็ดไม่เข็ดสนุกพิธีกรหล่อน่ารักนิสัยดี
อ๋อชอบพิธีกรชอบพิธีกร
บอกเลยนะถ้ารายการนี้รายการนี้ถ้าไม่มีคุณตั๊กบริบูรณ์นะ
ดีด้วย
ทำไมฮะ
ใครมาแทนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเล่นมุกก่อนรอเขาเล่นมุกก่อน
ไม่ต้อง
รอก่อนมันต้องเด็ด
เดี๋ยวกูตบไม่ต้อง
มุกเขาต้องเด็ดมาก
เดี๋ยวตบให้เองโจ๊ก
เอาใหม่บอกเลยถ้ารายการนี้ไม่มีคุณตั๊ก
ใครมาแทนก็ได้เหมือนกัน
พี่โจ๊กพี่ตั๊ก ขายของหน่อยดีกว่า
นะครับผมก็คือ บอกเลยนะครับว่าทุกวันเสาร์นะครับผมทางช่องเก้าแห่งนี้นะครับผมเวลาสามโมงถึงสามโมงครึ่งนะครับไม่ต้องกลัวคุณผมจำได้ฮะเออ
เขากลัวคุณบอกเวลาผิดไง
ไม่ต้องกลัวพิธีกรหลัก
นี่ นี่ตั๊ก
ผมไม่ใช่คนบ้าคุณ
ดารา
คุณจ้างดาราที่มีสติไม่สมประกอบมาทำงานแล้ว
อ่า
ผมดีขึ้นแล้วครับผมต้องขอฝากด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ถือได้ว่าน้องโจ๊กนะฮะ
อ่าพี่โจ๊ก อ่า
ให้เกียรตินะครับผมมาร่วมรายการในวันนี้แล้วก็คือต้องขอฝากเชียร์ด้วยนะฮะว่าน้องโจ๊กนั้นจะถูกยึดเงินหรือเปล่าสามเกมเนี่ย มีเงินให้ไปก่อนเลย
อ่า
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
นี่แหละครับผมช่วยฉันที Do Me a Fevor รูปแบบใหม่คุณตั๊กคนเดิมเพิ่มเติมคือพี่โจ๊กมาเล่นด้วย
ครับผม ถูกต้องครับผม อ่าถูกต้องฮะ
อ่าเจอกันครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
โอเคครับสวัสดีครัับบ๊ายบายจ้า
บ
สนับสนุนโดย Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power